ตามมาวะ ไม่เห็นตัวเห็นแล้วแต่ว่ามุมที่เขามุมยิงไม่เห็นตัว ตัวนั้นเล่นไวเหนียวนะ ไวเหนียวกับรูปปั้นระวังด้วย ไวล่างออกไวล่างออก โอ้เขาวิ่งตามมาวะ ไม่เห็นตัวเห็นแล้วแต่ว่ามุมที่เขามุมยิงไม่เห็นตัว เห็นป่ะวาร์ป
Okay, let's go.
เห็นป่ะ อัดไปให้ดูเจอตัวปิงครับผม เจอน่าจะฟิลิปปินส์แหละ เล่นไม่เห็นตัวด้วย ตอนนี้เล่นกลางนะครับผม เล่นเชิงด้วยเล่นเชิงด้วย